ไปต่อฮะวันนี้เราจะมา ตามล่าหาเซตแปดบิตนะครับเป็น อุ้ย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 เอ้ยเอ้ยโอ้โห แค่แค่นึกจะลงก็ <laughs> เป็นยังไงล่ะ ตอนข้าวางขายเจ้าก็ไม่มาซื้อ สุดท้ายก็ต้องมาส่ง Pinko เอา <laughs> แม่งเอ้ย สุ่มก็สุ่มวะอยากได้ อืมเอาละครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับรายการสิบนาที Pinko อีกเช่นเคยนะฮะเป็นเวลาสิบนาทีที่เราจะมาหยอดกันรัวๆนะฮะดูซิว่านะฮะว่า อี พี สองวันนี้นะครับจะได้อะไรบ้างนะครับไปลุยกันเลยครับปล่อย ไม่ต้องโชว์ฮะชิ้นแรกครับอือหือลงด้านขวา ลงด้านขวากึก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 ทอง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  อืมตัวทอง แม่งเอ้ยอันแรกก็หัวร้อนอีกแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ไปครับคราวนี้ลงด้านขวา มีหวังว่าจะทองครับมีหวังว่าจะทองครับเฮ้ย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 อัพอัพพระเจ้า เชี่ยอะไรเนี่ย What the fuck นะฮะอันนี้ลงเอ้ยเอ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นครับผมมีลุ้นครับผมมีลุ้นครับมีลุ้น พอมันเลี้ยวขวาปุ๊บแม่งไม่ได้ลุ้นละไอชิบหาย ไปต่อฮะ โอ้มันลงด้านขวาอย่างนี้เลยอ่ะเอ้ยแต่ว่ามันเด้งมาซ้ายครับมันเด้งมาซ้ายฮะมันเด้งมาซ้ายเอ้ยจะ เฮ้ย พี่ตั๋วสี่อันแล้วนะ พี จี เอ็ม ครับ ไหนบอกว่าคูณสอง <laughs> ฮะจังหวะนี้ครับ ไหลมาซ้ายครับจ่ายให้โรนัลโดครับโรนัลโดเลี้ยงมาต่อครับแล้วเลี้ยวซ้ายมาอย่างนี้ครับผมโอ้โหโอ้เข้าประตูไปแล้วครับแม่ What the fuck ไปต่อฮะ ลวงมาด้านขวาครับหลังจากที่โรนัลโดครับยิงไปแล้วครับห้าลูกครับ ห้าศูนย์ นะครับผมอันนี้เป็นครั้งที่หกครับเลี้ยงมาครับโอ้โหเข้าประตูไปแล้วครับแม่ สัตว์เอ้ย หกอันแล้วนะเว้ยหกอันแล้วนะ นี่อันที่เจ็ดนะ มึงจะไม่ลงกล่องให้กูเลยเหรอวะ ฮะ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  สัตว์เอ้ย อันที่แปดครับไปฮะ หล่นมาทางซ้ายครับโรนัลโดเลี้ยงเดี่ยวมาจังหวะนี้ส่งให้เมสซี่เมสซี่ยิงครับไม่ยิงครับเฮ้ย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  อันแรกครับกล่องเงินฮะ เป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยเป็น Eagle Rider ครับเป็นร่างของเปิร์กไรเดอร์เฮ้ยสวยดีสวยดีสวยดี ช่วงนี้ผมยิ่งเล่นเปิร์กไรเดอร์บ่อยๆด้วยฮะ แล้วหล่นมาจังหวะนี้อยู่ด้านซ้ายครับผมปีกซ้ายส่งมากองหน้ารับไปกองหน้าเลี้ยงไปหลบขวาโกลงเรียบเรียบร้อยฮะแต่ว่าเป็นกล่องไม้นะครับ ก็ได้เป็น พาหนะส่งของนะฮะ โอเคครับผมได้รัวๆกันสองอันติดฮะเอาหล่นมาจังหวะนี้ก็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  กล่องเงินฮะกล่องเงินได้อยู่ได้อยู่ อะไรเนี่ยเชียงใหม่วาเดน โอเคฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นวาเดนเลยนะฮะ อาจจะถูกปรับมาให้แบบไม่ค่อยโหดหรือเปล่าก็เลยไม่เล่น กูว่าแล้วตั๋ว ไปฮะ จังหวะนี้ไหลลงมาโอ้ด้านขวาอย่างนี้ไม่อยากลุ้นเลยอะแม่งแบบตั๋วแน่ๆ ตั๋วแน่ๆ ไปต่อฮะวันนี้เราจะมา ตามล่าหาเซตแปดบิตนะครับเป็น อุ้ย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 เอ้ยเอ้ยโอ้โห เช็ดแค่นึกจะลงก็ลงไอ้โอ้ อุ้ยเฮียน้ำ โอ้โห Game Master เอ้ยผมอยากได้อยากได้เฮียได้เฉยเลย โอ้โห คือมึงจะได้มึงบอกก่อนได้ไหมกูจะได้แบบลุ้นเมื่อกี้กูกำลังแบบอธิบายเรื่องอื่นอยู่ โอ้โห เฮ้ยคือตัวเนี้ยผมแบบอยากได้มานานแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อตอนมันเปิดขายครับแล้วผมก็แบบเห็นคนอื่นเขาเล่นกันตัวเนี้ยแบบ Puppet แบบโอ้โห skill มันสวยอะ แล้วแบบโอ้โห เฮ้ยโอ้โห ไปต่อฮะเอ้ย ผมผมคุ้มแล้วผมคุ้มแล้ววันเนี้ย ยิ้มและนอนหลับฝันดีแล้วครับหลังจากหัวร้อน <laughs> ผมแพ้ไปหลายตามากนะวันเนี้ย ผมก็มีแพ้บ้างชนะได้ชนะบ้างเหมือนคนทั่วไปนะฮะ อ๋อเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพชรเพชร สัตว์เอ้ยขอขอแปดบิตอีกตัวได้ไหม <laughs> โลภมาก อุ้ยแต่ว่าเราก็จะลงไปให้ครบสิบนาทีนะครับอืมกล่องไม้ฮะ ตัวอะไรเอ่ย ชวบเป็น female Pyromancer นะฮะ ไปต่อฮะลงมาตรงกลางนะในจุดๆนี้ครับตึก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 ต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะอื กล่องเงินไปฮะ เปิดมาเป็นไรอุ้ยเฮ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 ้ย อันนี้อยากได้อยากได้อยากได้แต่ว่าผมขี้เกียจซื้ออ่ะ <laughs> ปกติตอนตอนผมซื้ออะดรีนาลีนผมแบบค่อนข้างจนไงก็เลยแบบซื้อแค่ตัวแดงใช่ไหม ใครที่เคยดูผม cast อะดรีนาลีนนะครับผมก็จะมีแค่ตัวแดงนะผมจะไม่มีอวตารตัวอื่นใช้นะฮะโอเคได้สีเขียวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวไว้เล่นแล้วก็จะ cast ตัวสีเขียวแล้วฮะโอเคกล่องไม้ครับ อะไรเนี่ย เฮ้ย Grandfather ก็โอเค คือตอนนี้ผมไม่มีอวตารโคนอสไงได้มาตัวหนึ่งก็ดีนะฮะเอาไว้ใช้ นะครับผมโอเคตอนนี้ผ่านไปน่าจะประมาณหกนาทีนะฮะตึกกึกกึกตั๋วแน่นอน ลงไปเลย ดีใจดีใจ ดีใจจังเลยอ่ะ โอ้แม่งเอ้ย ได้อวตารที่อยากได้นะครับ เราใช้ตั๋ว กดตั๋วกันบ้าง เฮ้ยโหลดนานจังเฮ้ย ลงไปได้แล้ว มาแล้วจุดนี้เอ้ยหล่นมาอย่างนี้ต้องได้แล้วล่ะต้องลงแล้วฮะต้องลงแล้วต้องลงเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ กล่องเพชรอีกแล้วกล่องเพชรอีกแล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อวตารใครวะเนี่ย ใครอะแรมเพจหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นน่ะ นะครับอย่างที่บอกผมไม่ได้เก่งเรื่องอวตารคลิปที่แล้วแบบ ได้ได้อะไรวะได้แบบอวตารดีๆทั้งสองตัวมีกากาดิอุสใช่ไหมที่มันเป็นกาดิอุสที่มันเป็นอะไรวะ แจ็คสเปโร่ของกาดิเอเตอร์อ่ะอันนั้นผมไม่รู้ว่ามันดีไงเออแล้วคนก็มาคอมเมนต์เยอะนะว่าแบบเอ้ยมันดีมันดีนะครับเอ้ย skill มันสวยมันเป็นแบบปลาฉลาม แล้วก็อีกอันนึงเป็นพารากอนวิสเลเยอร์ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือพารากอนนะเออ โอเคตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะมันดีหรือเปล่าครับผม น่าจะเป็นของ ไม่ทันด้าก็ ก็แรมเพจฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไปต่อฮะเฮ้ยมันสิบนาทีเราได้แบบ กล่องเพชรมาสองกล่องแล้วฮะแสดงว่ามันคูณสองจริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย กล่องไม้ฮะนะจุดๆนี้อะไรอ่ะ ส่งของ ไปต่อฮะคุณผู้ชมฮะ กึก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 โอ้ลงตั๋วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกลับมาว่ะมันกลับมาว่ะมันกลับมาว่ะเฮ้ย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 โอ้กล่องไม้กล่องไม้หรือเปล่าอ๋อกล่องไม้ได้อยู่ได้อยู่ อะไรเนี่ยแพนทอมเดฟไฟเลอร์ ไปต่อฮะ เอาลงมาจังหวะนี้ครับอยู่ด้านซ้ายๆอย่างนี้ต้องได้แล้วฮะต้องได้แล้วกล่องไม้เหรอกล่องไม้ก็โอเคเอามา เฮ้ยคาเคนเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ครับ ไปฮะแล้วลงด้านขวาฮะอย่างนี้อุ๊ยมันเลี้ยวซ้ายว่ะมันเลี้ยวซ้ายเพชรเพชรหรือเปล่าเพชร บอกว่ามึงอะแหละเพชรแต่ว่ากูไม่ให้กล่องเพชรมึง <laughs> มาแล้วจังหวะนี้ฮะ อุ๊ยแม่งลงขวาอย่างรวดเร็วเลยไอชิบหายโอ้ยตั๋วเรายังพออยู่ฮะกดต่อฮะ ไปลงมาด้านซ้ายครับมีลุ้นฮะจังหวะนี้ครับเราเลี้ยวซ้ายไปจะลงกล่องเงินหรือเปล่าลงกล่องเงินหรือเปล่าโอ้กล่องไม้ครับผม เป็นอะไรเอ่ย สวิปเบดฮะสวิปเบดผมมีอวตารสวยอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นไม่ดีใจมาก ดีใจแค่ไอ้นี่อย่างเดียวนะครับเกมมาสเตอร์ครับผม ลงตั๋วไปฮะตามระเบียบ ไปต่อฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณเก้านาทีนะครับผม กึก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 ทองหรือเปล่าทองหรือเปล่าสายเหลืองหรือเปล่าสายเหลือง ตัวเหลือง เฮ้ย เสร็จได้เราลงมาด้านซ้ายจังหวะนี้ฮะมีลุ้นครับผมเฮ้ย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 ต้องเพชรแล้วล่ะต้องเพชรแล้วล่ะเพชรดิเพชรไปดิเพชรไปดิเพชรไป ไม้ว่ะ สัตว์เอ้ยอะไรเนี่ย มันล่างบ้าอะไรเนี่ย ทำไมมันตัวแบบว่าแบบเป็นแบบลายๆอะไรวะเนี่ยมันแบบปวกกินหรือเปล่า โอเคฮะไปต่อฮะเลี้ยวขวามาจังหวะนี้พยายามจะซ้ายครับพยายามจะซ้ายแต่ซ้ายไม่พอฮะลงตั๋วหรือเปล่าครับจังหวะนี้ลงตั๋วไปแล้วครับผมไปต่อฮะแล้วเขาลงขวามาอย่างนี้ครับกะจะไม่ให้กูลุ้นกันเลยทีเดียวครับผม ภาคแบบภาคบอลนะฮะเฮ้ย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 แม่งเอ้ยดูทรงก็รู้แล้วว่าตั๋วชิบหายไปต่อฮะอันนี้น่าจะเป็นรองสุดท้ายนะครับเพราะว่าจะครบสิบนาทีแล้วนะครับผมลงมาด้านขวาอย่างนี้ครับกะไม่ให้กูลุ้นอีกแล้วครับผมแล้วก็ลงตั๋วไปตามระเบียบฮะอ่าสุดท้ายนะคุณผู้ชมฮะมาดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะปิดดีแบบคลิปที่แล้วหรือเปล่าฮะเฮ้ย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 มันต้องโอ้มันต้องตั๋วเหรอวะเนี่ยโอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนถึงตรงนี้นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้กันนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะฮะแต่วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าอยากให้มาหยอด Pinko กันอีกนะครับก็ขอสักห้าร้อยไลค์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาหยอดฮะฮะให้ไวที่สุดนะครับเท่าที่เป็นจะเป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย